พ่อกลับมาจากป่าลึก ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งติดชายแดนกับพม่า สมาชิกครอบครัวมีกัน5 คน มีพ่อ มีแม่ มีลูกชายคนโต และคนเล็กอีก2 คน คือผู้หญิงฝาแฝดทั้งสอง ครอบครัวนี้เคยมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่2 ปีที่แล้ว พ่อก็ได้เดินทางเข้าป่ากับเพื่อนอีกคน เพื่อจะไปเอาของป่ามาขายให้กับพวกพรานในเมือง ที่ชอบถามไถ่ในผาว่ามีอะไรขายไหม พวกนั้นมักจะตื่นเต้น หากมีของแปลกๆ เช่นพวกกล้วยไม้สีแปลก หรือแม้แต่ซากของผีเสื้อหายาก พวกเขาพร้อมจ่ายไม่อั้น2 ปีผันผ่าน นายผาไม่ได้กลับมา นางม้วนผู้เป็นเมียก็เลยต้องทำหน้าที่ดูแลลูกๆ แทนผู้เป็นสามี นางรับจ้างซักผ้าให้กับพวกมีเงิน เพื่อหาเงินซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ไว้ประทังชีวิต แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่นางกำลังตักน้ำจากบ่อ เพื่อจะเทใส่กะละมัง นางก็เหลือบไปเห็น ใครบางคนที่คุ้นตาเป็นอย่างมาก กำลังเปิดรั้วไม้ผุพังเข้ามาในบริเวณบ้าน เมื่อใกล้เข้ามา นางม้วนก็ต้องยกมือขึ้นทาบฝีปาก ร้องอุทานเสียงดังว่า พี่ผา พี่ผาจริงๆด้วย นายผายกมือทักทายเมีย ใบหน้าดูอิ่มเอม ไม่ได้ต่างไปจากวันแรกที่เดินทางเข้าไปในป่าเลยสักนิด ทำให้นางม้วนประหลาดใจเป็นอย่างมาก วันนั้นทั้งวัน คนในครอบครัวก็ล้อมวงนายผา เพื่อซักถามถึงสาเหตุที่ไม่ได้กลับมา นายผาก็ตอบไปว่า เพราะเขาพลัดหลงกับเพื่อนที่ไปด้วยกัน เขาหลงไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชาวบ้านในนั้นช่วยเหลือให้อาหาร เขาจึงขออาศัยด้วยการทำงานแลกข้าว จนเวลาผ่านมาถึง2 ปีก็ลองออกมา ก็ปรากฏว่าสามารถออกมาได้ ประหลาดจังเลยพ่อ ฉันไม่เคยเห็นคนหลงป่าที่ไหน รูปร่างสมบูรณ์เหมือนกับพ่อเช่นนี้เลย ทัพลูกชายคนโตวัย15 ปีกล่าว พร้อมมองสำรวจต่อไป ส่วนน้องสาวฝาแฝดทั้งสอง ก็พากันมองหน้ากัน หนึ่งในสองบอกว่า รู้สึกได้กลิ่นประหลาดจากพ่อ แต่ไม่ทราบว่าคืออะไร เมื่อตอนกลางคืนมาถึง นางม้วนก็ได้ปรุงอาหารอย่างดี มาให้สมาชิกในครอบครัวกินกัน นางสังเกตว่าสามีไม่ค่อยแตะอาหารเลย เหมือนจะไม่ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่นัก พี่ผา พี่ต้องกินเยอะๆสิ ฉันอุตส่าห์ทำแกงหอยที่พี่ชอบด้วยนะ ขอโทษทีนะม้วน พี่แค่รู้สึกเพลียๆ คืนนี้พี่ขอพักผ่อนก่อนนะ พี่ขอโทษน้องด้วย ดังนั้นเมื่อนางม้วนได้ฟังเหตุผลของสามี นางก็คิดว่าถ้าจะจริง สามีเดินทางมาไกลมาก อาจเหนื่อยจนไม่อยากกินอะไร จึงจัดการปูที่นอนให้นายผานอน แล้วจากนั้นนางก็กำชับลูกๆว่าให้นอนหลับเสีย อย่าไปส่งเสียงรบกวนพ่อเป็นอันขาด ตกดึก นางพลอยแฝดผู้พี่ก็ได้ยินเสียงวัวร้อง ดังขึ้นมาจากไร่ของลุงบวบ แต่นางพลอยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอล้มตัวนอนหลับต่อไป จนกระทั่งรุ่งเช้ามาถึง ตอนที่ทุกคนล้างหน้าล้างตา ป้าดวงเมียของลุงบวบก็วิ่งมาที่หน้าบ้าน เล่าเสียงตะกุกตะกักว่า เมื่อคืนมีตัวอะไรก็ไม่รู้ มากัดแม่วัวของฉันกับพี่บวบ ฮือ หายไปทั้งตัว เหลือแค่หัวเท่านั้น น่ากลัวจริงๆแม่ม้วน โธ่ น่ากลัวจัง ต่อไปนี้พวกเราคงต้องปิดประตูให้ดีกว่าเดิมแล้ว เพื่อป้องกันสัตว์ตัวนั้นมาทำร้าย นางม้วนปลอบใจนางดวงไปสักพัก จนกระทั่งนายผาได้ออกมาล้างหน้าอีกคน เนื่องจากเพิ่งตื่น นางดวงก็ทำหน้าแปลกใจ ม้วน นั่นพี่ผา ผัวของเองหรือ ใช่แล้ว พี่ผาเพิ่งกลับมาเมื่อวานเองจะดวง เหลือเชื่อจริงๆนะ หายไปตั้ง2 ปีแต่ปลอดภัย เอาล่ะ ฉันคงต้องกลับบ้านไปก่อนละ ตอนนี้พี่บวบได้ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะ เผื่อจะป้องกันอะไรได้บ้างถัดจากนี้ นางดวงกลับไปแล้ว นางม้วนจึงเอาข้าวมาใส่จานของทุกคน โดยใส่ให้สามีมากกว่าทุกคน แต่แล้วก็เป็นอีกครั้งที่นายผากินไม่ได้ถึงครึ่งจาน ทั้งที่ปกติแล้ว เขาจะเป็นคนที่กินข้าวเกือบครึ่งหม้อด้วยซ้ำไป พี่ผาอยากกินอะไรไหมจ๊ะ วันนี้ฉันจะได้หามาให้ พี่จะได้เจริญอาหารบ้าง คนเป็นเมียถามอย่างเป็นห่วง พี่กินได้ทุกอย่างแหละ แค่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยอยากกินอะไรเลย ไม่มีใครสงสัยต่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัว ยกเว้นพลอยกับไพลิน ลูกสาวฝาแฝด ทั้งสองไม่กล้าเข้าใกล้คนเป็นพ่อเลย เพราะได้กลิ่นแปลกๆ สมัย2 ปีก่อน พวกเธอติดพ่อมาก มักจะขอผลัดกัน ขอขี่คอพ่อวิ่งเล่นรอบบ้าน แต่ตอนนี้พ่อมักจะหาวอยู่ตลอดเวลา และไม่ค่อยอยากเข้าใกล้กองไฟ พ่อจ๊ะ ช่วยเอาปลาดุกย่างให้ทีเถอะ ฉันจะไปช่วยแม่สอยมะพร้าวแก่จากต้น นายทัพส่งปลาที่เสียบไม้เรียบร้อยแล้ว ให้กับผู้เป็นพ่อ ทว่านายผากลับส่ายหน้า พ่อไม่ค่อยสบาย ไม่อยากอยู่ใกล้ไฟ ให้พ่อไปสอยมะพร้าวดีกว่านะ ก็ได้จ้ะพ่อ งั้นฉันจะย่างปลาเองจ้ะ นายทัพลงมือย่างปลา เขาไม่อยากให้พ่อก้มๆเงยๆตอนสอยลูกมะพร้าว จึงขอร้องให้ย่างปลา แต่ในเมื่อพ่ออยากสอยมะพร้าวมากกว่า เขาจึงลงมือย่างปลาอย่างสบายใจ แม้ว่ามื้อเที่ยง นางม้วนจะพยายามทำอาหารให้อย่างสุดฝีมือ ก็เหมือนเช่นเดิม คือนายผากินได้น้อย จนคนเป็นเมียรู้สึกกังวลใจ ในใจคิดว่าจะไปหาหลวงพ่อที่วัด เพื่อจะขอน้ำมนต์ให้กับสามีของตน ดื่มและอาบเสียหน่อย อย่างน้อยก็ช่วยให้นางมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง ตลอดทั้งวัน นายผาจะกลับเข้าไปนอนในบ้าน หลับเป็นตุเป็นตะ ไม่ว่าข้างนอกจะมีเสียงดัง แต่เขาก็ไม่สะดุ้งตื่นแม้แต่น้อย เวลาผ่านไป ก็คือได้เวลานอนแล้ว นางม้วนปิดประตูลงกลอนแน่นหนา บอกลูกๆว่า หากมีเรื่องอะไรต้องลงไปข้างล่าง ก็ขอให้ปลุกตน หรือไม่ก็ปลุกพ่อจะได้ช่วยไปเป็นเพื่อนได้ กลางดึกคืนนั้นไพลินได้ยินเสียงตะกุกตะกักดังมาจากมุ้งของพ่อกับแม่ เธอจึงเลิกมุ้งเพื่อจะดู ปรากฏว่าเห็นพ่อคลานออกมาจากมุ้ง พ่อไม่ได้หันมาทางลูกสาวคนเล็ก แต่กลับลุกขึ้นไปทางหน้าต่าง ค่อยๆเปิดหน้าต่างให้กว้าง จนเห็นแสงจากดวงจันทร์สาดเข้ามา กระทบใบหน้าของพ่อ ซึ่งดูน่ากลัวอย่างน่าประหลาด แล้วทันใดนั้น พ่อก็ปีนขึ้นไปบนหน้าต่าง ก่อนที่ร่างจะหายไปจากขอบหน้าต่าง แล้วได้ยินเสียงตุบจากข้างล่างแทน ด้วยความยังเป็นเพียงเด็กน้อย8 ขวบ ทำให้ไพลินไม่ได้ปลุกใครทั้งสิ้น แต่กลับคลานเข้าไปในมุ้ง กอดพี่สาวฝาแฝดแน่น หลับตาปีด้วยความกลัว จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าในวันต่อมา พี่พลอยพี่พลอย เมื่อคืนไพลินเห็นพ่อปีนหน้าต่างด้วยนะ ไพลินเล่าให้พลอยฟัง ในขณะที่ช่วยแม่ขอดเกล็ดปลา ซึ่งจับมาได้จากลำธารใกล้ๆ โดยฝีมือของนายทัพพี่ชายคนโต พ่อจะปีนขึ้นไปทำไม พี่ว่าเธอคงจะกินเยอะจนเอาไปฝันแล้วล่ะ พลอยว่าน้อง แล้วหัวเราะเอิกเอิกทว่ามือก็ยังไม่หยุดใช้ช้อนเหล็กขูดเกล็ดปลา เนื่องจากมีมีดไม่พอ นางม้วนผู้เป็นแม่ ได้ยินลูกสาวคุยกันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก อาการของสามีมันไม่ปกติเลย เมื่อคืนประมาณหัวรุ่ง ก็รู้สึกได้ยินสามีท่องคาถาประหลาดๆ แต่นางไม่ได้ลุกขึ้นมาดู เช่นนั้นแล้วจึงบอกกับลูกๆว่า แม่ว่าแม่จะไปวัดไปขอน้ำมนต์ให้พ่อดื่มและอาบเสียหน่อย ทับดูแลน้องๆด้วยนะลูก ได้สิแม่ อยู่บ้านเราจะกลัวอะไรกัน นอกจากผีสาง <laughs> ทับตอบกลับอย่างอารมณ์ดี น้องๆพากันหันมามองหน้ากัน แต่ก็ไม่พูดอะไร ช่วยกันยกปลาออกมาจากข้อง เหลืออีกจำนวนไม่มากแล้ว หากแม่กลับมา ปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะในตอนนั้น เมื่อเสร็จจากการทำปลา ก็เป็นหน้าที่ของทัพที่จะต้องเอาเกลือมาคลุก เพราะจะทำปลาแดดเดียว เกลือสมุทรนั้นหายาก เขาจึงต้องคลุกเพียงพอเค็ม แค่นี้ปลาแดดเดียวก็เป็นอันตากได้เลย ในขณะที่ทัพยกไหเกลือกลับเข้ามาในบ้าน ก็เกิดได้กลิ่นประหลาดๆในบริเวณที่พ่อหลับอยู่ จึงเดินตามกลิ่นไป พบว่าที่หน้าต่างบานหนึ่ง มีหยดเลือดเปื้อนอยู่จำนวนมาก ทำให้ทัพตกใจ จนต้องปลุกพ่อให้ตื่น พ่อ พ่อตื่นเร็วเข้า ตรงนี้มีเลือด นายผาลุกขึ้นมาอย่างเกียจคร้าน แวบหนึ่ง ทัพก็เห็นตาของพ่อ เป็นสีแดงฉานจนน่ากลัว ถึงกับอึ้งไปเลย ร้องโวยวายเสียงดัง หนวกหู คนจะหลับจะนอน ปกติแล้วนายผาคนเป็นพ่อ ก่อนหน้าที่จะหายไปในป่า2 ปี ก็เป็นคนที่ไม่ชอบนอนกลางวัน เขาเป็นชายที่ขยันขันแข็งมาก แค่มีคนไหว้วานให้ไปหาอะไรในป่า ก็มักจะรีบหามาให้ เพื่อให้ลูกเมียกินอยู่สบาย กลับกันในตอนนี้ นายทัพกลับรู้สึกระแวงพ่ออย่างน่าประหลาด ลางสังหรณ์ในใจเริ่มทำงาน จนเขาตอบไปว่า พ่อนอนต่อเถอะจ้า ฉันคงตาฝาดไปเอง ดังนั้น นายผาก็นอนลงตามเดิม พอพ่อนอนต่อแล้ว ทัพก็รีบสำรวจบริเวณที่พ่อนอน จนไปเจอกับรอยเท้าเปื้อนเลือดที่แห้งไปแล้ว เดินวนเวียนรอบๆมุ้ง ทัพขนลุกสู้ทันที เขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้น้องๆฟัง เนื่องจากเกรงว่าน้องจะพากันกลัว ดังนั้นแล้ว ทัพจึงไม่ทำอะไรในวันนี้ นอกจากสำรวจทางเข้าทางออกของบ้านให้รอบคอบ แน่นอนว่าเรื่องที่ไพลินเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อคืนนี้ พ่อปีนไปนั่งบนขอบหน้าต่าง ดูท่ามันจะเป็นเรื่องจริง พ่อมีอะไรที่ผิดปกติ แม้ว่านี่อาจจะเป็นพ่อ ทว่านิสัยต่างกันลิบลับเลยทีเดียว ตกบ่าย นางม้วนคนเป็นแม่ก็รีบเร่งเดินกลับมา ในมือมีขวดใส่น้ำมนต์จากวัด แต่หากดูจากสีหน้าแล้ว ทับมองออกทันทีว่าต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่นอน แย่แล้วทับ ตะกี้แม่ผ่านตลาด ได้ยินว่ามีเสือตัวใหญ่ออกหากินตอนกลางคืน ไม่มีใครกล้าออกนอกบ้านแล้วล่ะ เพราะมันชอบหาสัตว์ตัวใหญ่อย่างวัวมากิน เมื่อคืนวัวของผู้ใหญ่เองก็โดนฆ่าไปแล้วเหมือนกัน ลูกชายวัย15ฟังด้วยอาการสงบ พร้อมปลอบแม่ว่า ไม่ต้องกลัวนะแม่ อีกไม่ช้า ทางการก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาเองแหละ แต่ตอนนี้เราต้องป้องกันตัวเองก่อน นางม้วนมองไปยังบ้านที่ดูไม่แข็งแรงก็น่าเสีย บ้านเรามีแต่ทรุดกับโทรม หากมันพังเข้ามา เราต้องแย่แน่ๆ งั้นฉันจะไปหาซื้อปืนสักกระบอกมาพก แลกกับทองของแม่สักเส้น แม่จะว่าอะไรไหมจ๊ะ ไม่ว่าอะไรหรอก แม่ว่าก็ดีเหมือนกันนะทัพ หากมีปืน เราก็จะอุ่นใจได้บ้าง คนเป็นแม่เห็นด้วยกับลูกชาย จึงเอาสร้อยทองมาให้ลูกชาย ไปแลกกับปืนสักกระบอกหนึ่ง เพื่อป้องกันคนในบ้าน ยามที่สถานการณ์ไม่สู้ดีเช่นนี้ ทองสามารถหาใหม่ได้ ถ้ายังมีลมหายใจ แต่ชีวิตของคนรักไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ใหม่อีกแล้ว หากต้องเสียไป กลางคืนมาถึงอย่างรวดเร็ว ทัพเดินสำรวจรอบๆบ้าน เพื่อตรวจสอบความแข็งแรงของหน้าต่างและประตู เขาวางเศษเหล็กแหลม บริเวณตรงหน้าต่างบ้านทุกบาน เพื่อพิสูจน์บางอย่าง ที่สำคัญ คืนนี้ผู้ใหญ่บ้านได้กะเกณฑ์ชายในหมู่บ้านช่วยกันล่าเจ้าสัตว์ตัวใหญ่ ที่ฆ่าสัตว์เลี้ยงหลายตัวเป็นคืนแรก โชคดีที่ทัพอายุยังน้อย ผู้ใหญ่บ้านต้องการชายหนุ่มอายุ 20 ปีขึ้นไป เขาจึงได้ช่วยดูแลคนในบ้านได้ พี่ผา พี่จะไม่ตื่นมากินข้าวเลยหรือจ๊ะ พี่เอาแต่นอนมากเกินไปแล้วนะ นางม้วนถามสามีที่เอาแต่นอน ถึงกระนั้นก็เถอะ ร่างกายกลับอ้วนท้วน ไม่เหมือนคนที่ขาดสารอาหารแต่อย่างใด อย่ามายุ่งกับพี่เลย พี่อยากนอนพักผ่อน พี่เพิ่งกลับมาจากป่านะ เจออะไรมาตั้งเยอะ อ๋อ ก็จริงของพี่ งั้นพี่ช่วยดื่มน้ำสักหน่อยก็ได้นะจ๊ะ นางยื่นน้ำในแก้วที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ให้แก่สามีของตน นายผารีบดื่มด้วยความกระหาย จากนั้นก็ล้มตัวนอนตามเดิม คนเป็นภรรยาจึงช่วยกางมุ้งให้กับสามีอย่างซื่อสัตย์ภักดีไม่เปลี่ยน แม้ว่าสามีจะเปลี่ยนไปไม่น้อยเลย จากนั้นก็ค่อยๆเข้าไปนอนใกล้ๆอย่างระมัดระวัง เกรงจะไปรบกวนการนอนหลับของนายผา แต่แล้วตกดึก นายผาก็นอนกระสับกระส่าย เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอน ตาก็แข็งทื่อ นางม้วนตกใจมาก กระเถิบถอยออกมาจากมุ้ง เพราะรู้สึกกลัว นางค่อยๆคลานไปที่มุ้งของลูกชายคนโต ที่กำลังแอบจับปืนยาว ที่หาได้เมื่อตอนกลางวันแน่น แค่สบตากับแม่ก็พอเข้าใจ ทับลูก จะทำอะไรนะ แม่กระซิบถาม แต่ลูกชายไม่สน ทำท่าเล็งปืนไปทางพ่อ อย่านะลูก อย่านะ ดังนั้นทัพจึงลดปืนลง เพราะทำใจไม่ได้ ไม่ช้า พ่อก็เดินไปที่หน้าต่าง ผลักบานหน้าต่างออกไป แล้วก็ปีนขึ้นไปนั่งบนขอบ จากนั้นก็กระโดดลงไป มีเสียงฉึกดังขึ้นจางๆ กับสายลมยามดึก ไม่มีเสียงร้องเจ็บปวด มีแต่เสียงกระโดดเผ่นจากไป คล้ายกับเสียงของสัตว์ตัวโตอย่างเสือเป็นต้น แม่ ฉันว่านี่ไม่ใช่พ่อของเราหรอก แม่ก็ว่าไม่ใช่เหมือนกัน แล้วพ่อละทับ พ่ออาจจะตายไปนานแล้ว ส่วนนี่ก็น่าจะเป็นเสือสมิง หา จริงเหรอทับ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะลูก ก่อนอื่นแม่ต้องทำใจก่อนว่านี่ไม่ใช่พ่อ ลูกชายคนโตสอน เขาเป็นผู้ใหญ่ นับจากวันที่แน่ใจแล้วว่าพ่อจะไม่กลับมา พยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องแม่และน้องๆอยู่ตลอดเวลา นางมวนผู้เป็นแม่ร้องห่มร้องไห้ จนทำให้พลอยกับไพลินคลานออกมาจากมุ้ง เอ่ยถามแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ แม่แค่ปวดฟัน ลูกๆเข้าไปนอนต่อเถิดนะ พลอยกับไพลินกลับเข้าไปในมุ้ง ไพลินกระซิบกับพี่สาว ฉันว่าแม่ไม่ได้ปวดฟันหรอกพี่พลอย พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เรามาแอบดูกันเงียบๆดีกว่านะ สองพี่น้องคอยมองผ่านตาข่ายของมุ้งสายบัว เห็นแต่แม่กอดเข่าร้องไห้ โดยมีพี่ชายคอยปลอบโยนอยู่ตลอดเวลา แต่เด็กก็คือเด็ก ดังนั้นไม่นาน พลอยกับไพลินก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้เรื่องอะไร จนกระทั่งเช้ามืด ทุกคนก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกข้างนอกบ้าน ม้วนเอ้ย เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ นางม้วนที่กอดเข่าอยู่ก็ผวาตื่น ทับเตรียมพร้อม ส่งสัญญาณให้กับแม่ จ้าพี่ ช่วยเปิดประตูให้พี่หน่อยสิ พี่อยู่ข้างนอกแน่ ภรรยาเดินไปที่ประตูแนบหูฟัง ได้ยินเสียงหอบปนคำรามต่ำในลำคอ จนนางผงะถอยออกมา พี่ออกไปทางไหนหรอจ๊ะเมื่อคืน พี่ออกไปทางหน้าต่าง เพราะไม่อยากให้ม้วนกับลูกๆตื่นไง แล้วพี่ออกไปไหนหรอ นางพยายามข่มเสียงสั่นของตัวเอง ส่วนลูกชายก็วางปืนข้างฝาบ้าน ก่อนจะปีนขึ้นไปตรงช่องว่างใต้หลังคา ก้มมองแม่เพื่อขอให้แม่ส่งปืนให้ แม่ก็ย่องหยิบปืนส่งให้ ดวงตาของแม่ฉ่ำด้วยน้ำตาเต็มไปหมด ทัพรู้ดีว่าแม่ยังไม่อาจทำใจได้หรอก เขาเองก็เช่นกัน เขาทำใจไม่ได้ แต่สิ่งที่อยู่ข้างนอกคือปีศาจ หาใช่พ่อของเขาไม่ พี่ออกไปเดินเล่น ในบ้านมันร้อน ในขณะที่พ่อกับแม่โต้ตอบไปมา ทัพก็เล็งปืนไปทางศีรษะของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่คล้ายพ่อ พร้อมแล้วที่จะเหนี่ยวไก แต่แล้ว พี่ พี่ขึ้นไปบนนั้นทำไมล่ะจ๊ะ ไพลินที่ได้ยินคนพูด ได้ออกมาจากมุ้ง เห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มใต้หลังคา ก็จำได้ว่าคือพี่ชายของตน จึงทักไป หารู้ไหมว่าอันตรายจะมาเยือน ดังนั้นพ่อจึงเงยหน้าไปทางกระบอกปืนที่หันมาทางตน แยกเขี้ยวคำรามลั่นจนทับตกใจ เผลอทิ้งปืนลงไปข้างล่าง เขารีบปีนลงมาจากใต้หลังคา พ่อหรือตัวประหลาดข้างนอกกำลังจะพังประตูเข้ามา มันหิวอย่างมาก เพราะคืนนี้ล่าอะไรไม่ได้เลย เนื่องจากคนคอยล่ามันตลอดทั้งคืน จึงตั้งใจจะมาเก็บคนในบ้านนี้แทน เสียงทุบประตูบ้านปังปัง ประตูบ้านถูกเขย่าอย่างแรง จนเหมือนจะพังเคลื่อนลงมา ในวินาทีใดวินาทีหนึ่ง แม่วิ่งไปหาพลอยกับไพลินกอดแน่น ส่วนทัพก็เอาไม้แข็งคอยอยู่ที่ประตู บัดนี้เขาไม่มีปืน หากมันเข้ามาก็ต้องสู้ตายสถานเดียว ในขณะที่ทุกคนสิ้นหวัง เพราะประตูใกล้พัง แต่แล้วเสียงเปรี้ยงของปืนก็ดังขึ้นมา บางอย่างคำรามลั่น เป็นอันแน่ชัดแล้วว่ามันคือเสือสมิง หาได้ใช่พ่อของเขาไม่ ตามมาด้วยเสียงคนโห่ลั่น และเสียงปืนดังมาอีกหลายนัด มันหนีไปแล้วผู้ใหญ่ ใครบางคนพูด ตามมันไป ผู้ใหญ่สั่งด้วยเสียงที่มีอำนาจมากกว่าเสือสมิงหลายเท่านัก นายทัพเปิดประตูออกมา เขาพบแต่รอยเลือดของเสือสมิงตัวนั้น แต่ตัวของมันกับพวกชาวบ้านได้แห่ไปทางป่าตรงข้ามแล้ว มันติดกับลำธาร หากเข้าไปในป่าลึกก็ต้องผ่านลำธารที่เชี่ยวกราดเสียก่อน ดังนั้นทัพจึงหยิบปืนขึ้นมา แม่วิ่งมาถามเสียงลั่น จะไปไหนหรอทัพ ฉันจะตามพวกชาวบ้านไปดูด้วยนะแม่ โอ้ อย่าไปเลยนะลูก ให้เป็นหน้าที่ของพวกผู้ใหญ่เถอะนะ แต่ทัพกลับจับปืนแน่น แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ฉันคิดว่าเสือตัวนั้นมันกินพ่อ มันจึงจำแลงเป็นพ่อได้ ฉันอยากไปดู แม่อย่าห้ามฉันเลยนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะกลับมาหาแม่ แม่เสียพ่อไปแล้ว ลูกอย่าไปจากแม่อีกคนเลยนะ อยู่ปกป้องแม่กับน้องไปเถิดลูก ได้ยินแม่ขอร้อง ก็จดจำวันที่พ่อให้สัญญากับแม่ขึ้นมาได้ ว่าพ่อเคยพูดแบบนี้เหมือนกัน เราเสียพ่อไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วนะทัพ ขอร้องละ อย่าไปเลยนะลูก ก็ได้จ้ะแม่ ฉันจะไม่ไปไหน จะอยู่ที่นี่กับแม่และน้องๆนะจ๊ะ ขอบใจมากนะทัพลูกแม่ นางม้วนกอดลูกชายแน่น ด้วยความรู้สึกที่ยากแก่การอธิบาย ในไม่ช้า ดวงตะวันก็ขึ้นบนท้องฟ้า ฉายแสงสว่างให้กับสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เหล่าชาวบ้านที่ล่าเสือสมิง ก็ได้หามตัวมันกลับมาในที่สุด ทับกับทุกคน พอได้ยินเสียงคนผ่านก็รีบลงไปดู พวกเขาได้พบกับเสือที่ประหลาดที่ไม่เคยเห็นได้อีกแล้ว เพราะรูปร่างของมันเหมือนมนุษย์ที่มีขน มีหางมีลาย ตอนนี้เสือสมิงได้ตายไปแล้ว เสียงของผู้ใหญ่เล่าให้แม่ฟังว่า เสือตัวนี้มันเคยเป็นคนเล่นคุณไสยจนกลายเป็นเสือสมิง คอยกัดกินคนที่หลงป่า ผัวเองกับอีกคนก็โดนมันลากไปกินเหมือนกัน มันจะพลางตัวเป็นไอ้ผาได้แบบนี้ ฉันต้องใช้กระสุนอาคมถึงจะฆ่ามันได้ ต่อไปนี้หมู่บ้านของพวกเราก็จะกลับมาสงบสุขได้แล้ว พวกเองสบายใจได้แล้วละ แล้วพี่ผู้ใหญ่จะทำอย่างไรกับร่างของมันละจ๊ะ นางม้วนซักถาม อดชำเลืองมองร่างนั้นไม่ได้ มันไม่ได้มีใบหน้าของสามีนางอีกแล้ว แต่เป็นใครก็ไม่รู้ที่ดูน่ากลัวยิ่งนัก ต้องเผา เผาทำลายไปซะ แล้วก็ต้องเอาขี้เถ้าใส่หม้อกำกับด้วยมนต์สะกดอีกทีหนึ่ง ผู้ใหญ่อธิบายอย่างชัดเจน แล้วพวกผู้ชายเหล่านั้นก็เดินผ่านไป ทัพพาแม่กลับเข้าไปในบ้าน แม่ยังไม่หายเศร้า พลอยกับไพลินก็พากันมานั่งใกล้ๆแม่เช่นกัน เวลานี้พวกเขาต่างอยู่ในอาการซึม พวกเราไปทำบุญให้พ่อดีไหมจ๊ะแม่ พลอยถาม เพราะคิดว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ใช่แล้ว ฉันก็เห็นด้วยกับพลอยจ้ะแม่ ทับว่าอีกคน ฉันก็เห็นด้วยจ้า ไพลินเสริมด้วยรอยยิ้ม ทำให้นางม้วนคนเป็นแม่ ยิ้มออกมาได้ ถึงจะขาดสามีไป แต่นางก็ยังมีลูกๆคอยอยู่ข้างๆไม่ไปไหน แม่ก็เห็นด้วยจ้ะ งั้นเราไปเตรียมของที่จะเอาไปทำบุญที่วัดกันดีกว่านะ แม่ว่าแม่จะแกงหอยที่พ่อชอบไปทำบุญ ลูกๆว่าดีไหม ดีจ้ะแม่ ทุกคนตอบพร้อมเพรียงกัน จากนั้นก็พากันช่วยเหลือแม่คนละนิดละหน่อย เพื่อที่แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปมากกว่านี้ ตามประสาลูกๆที่ดี ซึ่งนางม้วนก็คิดว่า แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนเป็นแม่ เรื่องในอดีตมันย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว ถึงกระนั้น นายผาก็จะอยู่ในใจของนางและทุกคนตลอดไป
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ